อ่ะดำมา อ่ะดำมาเร็วๆอ่ะดำมาเร็วๆดำมาดำมา มา มาจับมาเร็วมาจับมาเร็ว อ่ะดำดำขาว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  ขาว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  อ่ะขาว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 ดำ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  แกไม่ขู่เขานะลูก เอามาเอามา ดำมาดำมาเร็วๆอ่ะดำมาดำมาแก้วมาแก้วมา เอามาเอามาเอามามาเร็วๆ อ่ะดำมา ดำ ดำกินขนมเปล่า <laughs> มีกระโดดโลดเต้นด้วย <laughs> มาจับมาเร็วๆมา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  ไอ้แก้วไปไหนแก้วไปไหน ไอ้แก้ววิ่งไปไหน มามาเร็วๆมาจับหน่อยเร็วมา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 อ่ะเน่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 จะเล่นกับไอ้แก้ว <laughs> จะเล่นกับไอ้แก้ว จะไม่มาสองวันนะ พรุ่งนี้กับวันมะรืน น้ำเนี่ยจะพอเปล่า อืมสองวันน้ำพอไหม เดี๋ยวไปตักเพิ่มไอ้แก้ว เออบ่นไอ้แก้วสิ แก้วจะกัดทำไมอ่ะ เนาะ บ่นไอ้แก้วสิ แก้วเป็นอะไร เราจะเล่นด้วยจะกัดทำไมเนาะ มาดำมา มา มานี่ดู ออกไปดิ มา